เสียงสั่งจิต สร้างพลังบวก คิดบวก ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน จิตใต้สำนึกของคุณต้องการการโปรแกรมด้วยการทำย้ำ ทำซ้ำ ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับคุณค่าของตัวเอง ฉันรักตัวเองจริงๆ ฉันรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันมีพลังและความสามารถที่จะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ความสุขความสงบอยู่ภายในตัวฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะเป็นมัน ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสุขสบาย ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในกระบวนการของจักรวาล ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จของตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีสติและมีความมุ่งมั่น คุณค่าของฉันไม่ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของผู้อื่น ฉันเป็นผู้นำของตัวเอง ฉันตัดสินใจเองได้ ฉันมีสมาธิและความกระตือรือร้นในการทำงาน ฉันให้ความรักและความเมตตาต่อตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีสมาธิและมุ่งไปข้างหน้า ฉันเป็นคนที่คุ้มค่ากับการดำเนินชีวิต ฉันมีคุณสมบัติที่จะประสบความสำเร็จและร่ำรวย ฉันเป็นคนพิเศษ ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จและความก้าวหน้าของตัวฉันเอง ฉันมีพลังใจทุกวัน ฉันมีความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมาย ฉันมอบความเชื่อให้กับตัวเอง ความสามารถของฉันเพิ่มมากขึ้นทุกที รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นทุกที ความสำเร็จของฉันเพิ่มมากขึ้นทุกที ฉันเป็นคนที่มีจิตใจแข็งแกร่งและทนทาน ฉันสร้างชีวิตที่มีความสุขและความสมดุล ฉันเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญต่อตัวเองและต่อผู้อื่น ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความกล้าและมีกำลังใจในการทำงานทุกวัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความอบอุ่นและความสงบให้กับชีวิตฉัน ขอบคุณตัวของฉันเองที่เรียนรู้และเติบโตไปในทุกวัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณตัวเองที่มีความเข้าใจและเห็นภาพในสิ่งที่ต้องการ ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้แรงบันดาลใจกับฉันในการมีชีวิตและการทำงาน ขอบคุณตัวเองที่มีความมั่นคงในจิตวิญญาณ ขอบคุณตัวเองที่มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ต้องการ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลฉัน ให้แสงสว่างแก่ชีวิตฉัน ในทุกวันฉันมองเห็นความเป็นไปได้ในชีวิต ในทุกวันฉันมองเห็นตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้นทุกที ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นอยู่ที่ดี ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเป็นไปได้ ขอบคุณตัวเองที่รักการเติบโต ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นผู้นำ ขอบคุณตัวเองที่กล้าหาญมาจนวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักการไปต่อด้านดี ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ชีวิตและความเป็นมิตรกับฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่สร้างสรรค์ความงดงามให้กับชีวิตฉัน ฉันมีความสุขมากที่สุดในชีวิต ขอบคุณตัวเองที่เรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับปรุงตัวเองให้ดีมากขึ้น ขอบคุณตัวเองที่มีความสามารถในการบริหารจัดการเวลาและงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณตัวเองที่สามารถตัดสินใจได้ด้วยความเห็นชอบของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง ฉันมีความสุข ความสงบ และความสดใส ฉันมองโลกในแง่ดีทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่เชื่อมั่นในความสำเร็จ ฉันสร้างพลังงานบวกให้ตัวเองทุกวัน ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรักและความศรัทธา ฉันสำเร็จราบรื่นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับคุณค่าของตัวเอง ฉันรักตัวเองจริงๆ ฉันรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันมีพลังและความสามารถที่จะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ความสุขความสงบอยู่ภายในตัวฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะเป็นมัน ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสุขสบาย ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในกระบวนการของจักรวาล ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จของตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีสติและมีความมุ่งมั่น คุณค่าของฉันไม่ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของผู้อื่น ฉันเป็นผู้นำของตัวเอง ฉันตัดสินใจเองได้ ฉันมีสมาธิและความกระตือรือร้นในการทำงาน ฉันให้ความรักและความเมตตาต่อตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีสมาธิและมุ่งไปข้างหน้า ฉันเป็นคนที่คุ้มค่ากับการดำเนินชีวิต ฉันมีคุณสมบัติที่จะประสบความสำเร็จและร่ำรวย ฉันเป็นคนพิเศษ ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จและความก้าวหน้าของตัวฉันเอง ฉันมีพลังใจทุกวัน ฉันมีความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมาย ฉันมอบความเชื่อให้กับตัวเอง ความสามารถของฉันเพิ่มมากขึ้นทุกที รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นทุกที ความสำเร็จของฉันเพิ่มมากขึ้นทุกที ฉันเป็นคนที่มีจิตใจแข็งแกร่งและทนทาน ฉันสร้างชีวิตที่มีความสุขและความสมดุล ฉันเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญต่อตัวเองและต่อผู้อื่น ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความกล้าและมีกำลังใจในการทำงานทุกวัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความอบอุ่นและความสงบให้กับชีวิตฉัน ขอบคุณตัวของฉันเองที่เรียนรู้และเติบโตไปในทุกวัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณตัวเองที่มีความเข้าใจและเห็นภาพในสิ่งที่ต้องการ ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้แรงบันดาลใจกับฉันในการมีชีวิตและการทำงาน ขอบคุณตัวเองที่มีความมั่นคงในจิตวิญญาณ ขอบคุณตัวเองที่มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ต้องการ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลฉัน ให้แสงสว่างแก่ชีวิตฉัน ในทุกวันฉันมองเห็นความเป็นไปได้ในชีวิต ในทุกวันฉันมองเห็นตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้นทุกที ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นอยู่ที่ดี ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเป็นไปได้ ขอบคุณตัวเองที่รักการเติบโต ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นผู้นำ ขอบคุณตัวเองที่กล้าหาญมาจนวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักการไปต่อด้านดี ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ชีวิตและความเป็นมิตรกับฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่สร้างสรรค์ความงดงามให้กับชีวิตฉัน ฉันมีความสุขมากที่สุดในชีวิต ขอบคุณตัวเองที่เรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับปรุงตัวเองให้ดีมากขึ้น ขอบคุณตัวเองที่มีความสามารถในการบริหารจัดการเวลาและงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณตัวเองที่สามารถตัดสินใจได้ด้วยความเห็นชอบของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง ฉันมีความสุข ความสงบ และความสดใส ฉันมองโลกในแง่ดีทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่เชื่อมั่นในความสำเร็จ ฉันสร้างพลังงานบวกให้ตัวเองทุกวัน ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรักและความศรัทธา ฉันสำเร็จราบรื่นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับคุณค่าของตัวเอง ฉันรักตัวเองจริงๆ ฉันรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันมีพลังและความสามารถที่จะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ความสุขความสงบอยู่ภายในตัวฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะเป็นมัน ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสุขสบาย ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในกระบวนการของจักรวาล ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จของตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีสติและมีความมุ่งมั่น คุณค่าของฉันไม่ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของผู้อื่น ฉันเป็นผู้นำของตัวเอง ฉันตัดสินใจเองได้ ฉันมีสมาธิและความกระตือรือร้นในการทำงาน ฉันให้ความรักและความเมตตาต่อตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีสมาธิและมุ่งไปข้างหน้า ฉันเป็นคนที่คุ้มค่ากับการดำเนินชีวิต ฉันมีคุณสมบัติที่จะประสบความสำเร็จและร่ำรวย ฉันเป็นคนพิเศษ ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จและความก้าวหน้าของตัวฉันเอง ฉันมีพลังใจทุกวัน ฉันมีความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมาย ฉันมอบความเชื่อให้กับตัวเอง ความสามารถของฉันเพิ่มมากขึ้นทุกที รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นทุกที ความสำเร็จของฉันเพิ่มมากขึ้นทุกที ฉันเป็นคนที่มีจิตใจแข็งแกร่งและทนทาน ฉันสร้างชีวิตที่มีความสุขและความสมดุล ฉันเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญต่อตัวเองและต่อผู้อื่น ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความกล้าและมีกำลังใจในการทำงานทุกวัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความอบอุ่นและความสงบให้กับชีวิตฉัน ขอบคุณตัวของฉันเองที่เรียนรู้และเติบโตไปในทุกวัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณตัวเองที่มีความเข้าใจและเห็นภาพในสิ่งที่ต้องการ ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้แรงบันดาลใจกับฉันในการมีชีวิตและการทำงาน ขอบคุณตัวเองที่มีความมั่นคงในจิตวิญญาณ ขอบคุณตัวเองที่มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ต้องการ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลฉัน ให้แสงสว่างแก่ชีวิตฉัน ในทุกวันฉันมองเห็นความเป็นไปได้ในชีวิต ในทุกวันฉันมองเห็นตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้นทุกที ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นอยู่ที่ดี ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ความเป็นไปได้ ขอบคุณตัวเองที่รักการเติบโต ขอบคุณตัวเองที่มีความเป็นผู้นำ ขอบคุณตัวเองที่กล้าหาญมาจนวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักการไปต่อด้านดี ขอบคุณสรรพสิ่งที่ให้ชีวิตและความเป็นมิตรกับฉัน ขอบคุณสรรพสิ่งที่สร้างสรรค์ความงดงามให้กับชีวิตฉัน ฉันมีความสุขมากที่สุดในชีวิต ขอบคุณตัวเองที่เรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับปรุงตัวเองให้ดีมากขึ้น ขอบคุณตัวเองที่มีความสามารถในการบริหารจัดการเวลาและงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณตัวเองที่สามารถตัดสินใจได้ด้วยความเห็นชอบของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง ฉันมีความสุข ความสงบ และความสดใส ฉันมองโลกในแง่ดีทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่เชื่อมั่นในความสำเร็จ ฉันสร้างพลังงานบวกให้ตัวเองทุกวัน ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรักและความศรัทธา ฉันสำเร็จราบรื่นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ